สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องการอ่านเพื่อแสดงความคิดเห็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะโดยก่อนอื่นนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวนสิบข้อเรื่องการอ่านเพื่อแสดงความคิดเห็นค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะครูก็จะพานำเข้าสู่บทเรียนค่ะ มาดูความหมายของการอ่านเพื่อแสดงความคิดเห็นกันค่ะการอ่านเพื่อเพื่อแสดงความคิดเห็นก็คือการอ่านที่ผู้อ่านจะต้องพิจารณาเรื่องที่อ่านด้วยเหตุและผลหรือหลักวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นของตนโดยมีส่วนองค์ประกอบต่างๆนะคะอย่างเช่นชื่อเรื่องแนวคิดเนื้อหาสาระกลวิธีในการนำเสนอภาษาที่ผู้ใช้ ผู้เขียนเลือกใช้นะคะโดยอาจจะแสดงด้วยวิธีการเขียนหรือการพูดก็ได้นะคะ ต่อมามาดูองค์ประกอบของการอ่านเพื่อแสดงความคิดเห็นค่ะมาดูหนึ่งนะคะที่มาเป็นส่วนที่เรื่องราวต่างๆหรือต้นเรื่องที่ผู้อ่านจะต้องแสดงความคิดเห็นเพื่อแสดงความคิดเห็นผู้อ่านจะต้องเป็นผู้เลือกเรื่องที่อ่านเองหรือถูกกำหนดก็ได้ค่ะสองก็คือให้เรา มีข้อสนับสนุนหรือข้อเท็จจริงหลักการรวมทั้งข้อมูลอันเป็นความคิดของผู้อื่นมาประกอบเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือเพราะการแสดงความคิดเห็นด้วยอารมณ์และความรู้สึกไม่ใช่แนวการแสดงความคิดเห็นที่เหมาะสมค่ะต่อมานะคะข้อสรุปคือสิ่งที่ต้องการให้ผู้รับสารยอมรับหรือนำไปปฏิบัติโดยข้อสรุปอาจจะแยกเป็นข้อเสนอแนะข้อสันนิษฐานหรือการประเมินค่าสารที่ได้รับค่ะ ต่อมานะคะแนวทางการอ่านเพื่อแสดงความคิดเห็นก็คือมีดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือต้องจับใจความสำคัญเรื่องที่อ่านสองต้องพิจารณารายละเอียดเรื่องนั้นนอกจากเนื้อหาสามก็คือต้องวิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเรื่องสี่ต้องวิเคราะห์ความคิดเห็นของผู้เขียนห้าผู้อ่านก็ต้องตีความสารไปด้วยหกผู้อ่านต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือของเรื่องที่อ่านเจ็ดผู้อ่านต้องวิเคราะห์กลวิธีการนำเสนอของผู้เขียนแปดผู้อ่านต้องวิเคราะห์การใช้ภาษาเก้าผู้อ่านต้องตัดสินใจประเมินค่าหรือแสดงความคิดเห็นเรื่องที่อ่านได้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูข้อควรคำนึงในการแสดงความคิดเห็นค่ะก็คือหนึ่งประโยชน์ความคิดเห็นที่ดีต้องมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อผู้อ่านค่ะสองก็คือความสมเหตุสมผลความคิดเห็นที่ดีต้องมีความสมเหตุสมผล สามความเหมาะสมกับผู้รับสารและกาลเทศะผู้เขียนต้องพิจารณาสารเพื่อนำเสนอให้เหมาะสมกับกาลเทศะค่ะ สี่การใช้ภาษาต้องมีความชัดเจนตรงความต้องการเหมาะสมและไม่กระทบกระเทียบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำใบงาน โดยชี้แจงให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่ม ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ ให้นักเรียนไปอ่านเรื่องสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ และให้นักเรียนนะคะ ระดมความคิด เขียนแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่นักเรียนได้อ่านนะคะ พร้อมส่งตัวแทนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน สิบ ข้อนะคะ โดยลิงก์จะแปะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ